งถึงขั้นว่าด่าพ่อด่าแม่เนี่ยแหละ เมื่อวานเนี้ยฉันเนี่ยโทรไปถามสอบถามข้าวพี่สาวของกันนะฮะเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวนะครับ
อืม
เจ้าตัวเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่ามีอยู่หลายเคสเหมือนกันนะที่เข้ามาด่ากันในช่วงที่มีข่าวเลิกลากับมารีเบอร์เนอร์
อืม
แต่ก็มีอยู่รายหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาด่าแรงถึงแม่เลยนะโอ้ใช้คำว่าแบบคือวันแม่คือกันเนี่ยออกมาเปิดใจครั้งแรกจำได้ไหม
อืมอืมในวันแม่
ที่พูดถึงเรื่องที่เลิกกับมารีในวันแม่ แล้วคนคนนี้เขาไปใช้คำโอ้ขออภัยนะคุณผู้ชมหยาบคายมากโหใช้คำว่าแบบ แม่ลูกจุดจุดจุดนรกอ่ะโหไม่อยากพูดออกอากาศเลยมันแรงมาก
อืม อืม
ซึ่งคำนี้ทำให้ พี่สาวของกันเนี่ยทนไม่ได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจสืบตามหาเจ้าของ account ดังกล่าวเลยดีกว่าว่าเป็นใครถึงมาได้มาด่าแรงขนาดนี้ สืบไปสืบมาก็ทราบว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยใช้บัญชีรายชื่อเนี่ยโอ้โหหลาย account มาก
มีกว่าสิบชื่อนะฮะ
มีกว่าสิบชื่ออะเวียนเข้ามาแบบใช้ชื่อพวกนี้ในสิบกว่าชื่อเนี่ยเวียนเข้ามาด่ากันตามช่องทางต่างๆในโลกโซเชียลด่าไม่พอ ไปยังไปเหน็บแนมกันเนี่ยผ่านทางพวกแบบ ไอ จี ของแบบญาติๆในครอบครัวอีกพอไปเหน็บปุ๊บก็แท็กมาที่ข้าวเออ
อืม อืม
แบบแท็กข้อความที่ด่าเนี่ยมาให้ข้าวใช่
พี่สาวของกันนะฮะซึ่งคุณข้าวก็บอกว่าหลังจากทราบอะว่าเป็นใครนะคือตอนนี้ก็คือได้พยายามติดต่อตอนแรกอะคนที่ทำเนี่ยนะฮะก็ได้บล็อกไอจีของคุณข้าวไปคุณข้าวก็ไม่ลดละความพยายามนะฮะก็ให้เพื่อนๆนี่แหละพยายามติดต่อกันไปเรื่อยๆจนในที่สุดอะก็ได้คุยกันนะฮะซึ่งคู่กรณีเขาก็รีบรับสารภาพไปนะเขาบอกว่าเขาเป็นคนทำเองทั้งหมดและได้ขอโทษกันและครอบครัวด้วยนะฮะบอกว่าจะไม่ทำอีก
เออ
ซึ่งบุคคลดังกล่าวเป็นผู้หญิงแล้วก็มีอายุแล้วด้วยนะฮะ
ข้าวบอกมีอายุแล้วด้วยไม่ใช่แบบเด็กนักศึกษาอะไรนะคือเนี่ยแล้วก็มาโพสต์ขอโทษ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ด่าพ่อล่อแม่เขาไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะ
นะฮะซึ่งทางคุณข้าวก็บอกว่าการอยู่วงการมาสิบกว่าปีนะฮะซึ่งปีปีนี้แหละฮะที่บอกว่าเจอกระแสดราม่าหนักมากๆนะฮะเข้ามาเยอะมาก น่าจะเป็นเพราะว่าน้องเป็นปีชงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนกันน่ะก็อยากจะปล่อยผ่านนะฮะไม่อยากเอาเรื่องแต่ทางครอบครัวรู้สึกว่าแบบการกระทำดังกล่าวมันเกินกว่าเหตุ ด่าถึงพ่อด่าถึงแม่ก็เลยจะตามตัวบุคคลเนี้ยแล้วก็นำ ออกมาเตือนเป็นเคสตัวอย่างนะฮะ
ครั้งนี้เนี่ยคู่กรณีก็สำนึกผิดแล้วนะครับทางข้าวบอกว่าจะไม่เอาความแต่สำหรับเคสอื่นๆที่ไม่ได้มาขอโทษเนี่ยก็ยังเข้ามาด่าเสียหายอีกเนี่ยก็จะพิจารณาดำเนินคดีเป็นรายไปนะครับ
เรียกว่าคนนี้คนเดียวเข้ามามีสิบ account
สิบ account อ่ะแล้ว
เวียนด่ากันนะ
เวียนด่า
อยากจะทำสิบ account นี้ให้เกิดประโยชน์บ้างจัง
คือ คือแบบถามว่าแบบเอ๊ะอย่างนี้นี่ปกติไหมต้องมีเวลาว่างมากนะอย่างแรกเนี่ย
อ่าฮะ
สมัครบัญชี account เป็นสิบกว่า account เนี่ยแล้วก็เข้าไป